ครูชื่อครูชญานิชฐ์ กาวินนะคะ ตำแหน่งครูโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีจังหวัดลำปางค่ะ คุณครูสอนรายวิชาพระพุทธศาสนาม หนึ่ง ประวัติศาสตร์ม สาม สังคมม สี่ แล้วก็หน้าที่พลเมืองม สี่ เว็บไซต์นะคะ ครูบุ๊ก ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือภาษาไทย ครูบุ๊ก ดอท ไทย ค่ะ เว็บไซต์ ครูบุ๊ก ดอท ไทย ก็จะเป็นเรื่องราวของรายวิชาที่คุณครูบุ๊กได้สอนค่ะ รวมไปถึงเป็นคลังความรู้ให้กับนักเรียน ไม่ว่านักเรียนคนไหนนะคะ ที่เรียนไม่ทันในห้องเรียน หรืออยากได้ข้อมูลเสริมในห้องเรียนนะคะ สามารถเข้ามาเว็บไซต์ในนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังจะมีเรื่องของการเงินในห้องเรียน ซึ่งนักเรียนไม่ว่าจะชั้นไหนนะคะ สามารถเข้ามาเรียนห้องเรียนการเงินดิจิตอลในเว็บไซต์ของครูบุ๊กได้ค่ะ ด้วยความที่โรงเรียนของครูบุ๊กนะคะ ไม่ได้มีทีวีทุกห้องทำให้คุณครูบุ๊กเล็งเห็นว่าไม่มีทีวีแต่นักเรียนมีสื่อเป็นโทรศัพท์มือถืออะค่ะ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วทำยังไงให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นเว็บไซต์เนี่ยค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่นักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลหรือสามารถ search หาจากเว็บไซต์ของครูบุ๊กโดยที่ข้อมูลทั้งหมดในเว็บไซต์เนี่ยครูบุ๊กกลั่นกรองให้แล้ว นักเรียนสามารถใช้เว็บไซต์ของครูบุ๊กเนี่ยค่ะให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ยังหาข้อมูลสามารถเอามาใช้ในการจัดการห้องเรียนได้ด้วยค่ะ เป้าหมายของครูบุ๊กนะคะ คือนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียน นอกจากเนื้อหาเดิมๆที่มีในหนังสือหรือในเว็บไซต์นะคะ คุณครูบุ๊กก็ได้เอาเว็บการศึกษาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือแอปพลิเคชันที่มันสามารถลิงก์กับเว็บไซต์มาช่วยส่งเสริมให้การเรียนของนักเรียนนะคะสนุกขึ้นด้วยค่ะ ส่วนสำคัญนะคะคือการให้ความปรึกษาค่ะ ในส่วนของเว็บครู ดอท ไทย นะคะ ก็มีส่วนร่วมในการช่วยให้คุณครูนะคะ มีความกล้าที่จะสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาค่ะ โดยที่คุณครูไม่ได้เก่งเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ แต่ทางเว็บครูค่ะ ก็จะมีทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำตั้งแต่การสอนตอนอบรม รวมไปถึงมีตัวอย่างของเว็บคุณครูท่านอื่น ให้เราได้ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อที่เราจะได้พัฒนาตัวเองให้เว็บไซต์ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณครูได้เรียนรู้นะคะ อย่างแรกก็คือการจดโดเมนค่ะ ว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้ แต่เราจะต้องเอาตัวเองไปหาโอกาสค่ะ คุณครูเห็นโครงการนี้ตั้งแต่ ต้นเดือนมกราค่ะ แต่ได้อบรมจริงๆ คือเดือนกรกฎาคมดังนั้น ตัวคุณครูเองไม่ว่าคุณครูอยู่ที่ไหนท่านใด ถ้าเราต้องการพัฒนาตัวเองเราก็สามารถพาตัวเองเข้ามา อยู่ในจุดนี้ได้ค่ะ ก็อยากฝากถึงคุณครูทุกท่านนะคะ ลองพาตัวเองเข้ามาพัฒนามาลองเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน แล้วก็เว็บไซต์นี้จากเว็บครู .ไทย เนี่ยค่ะ เป็นโครงการที่ดีขอเชิญชวนเข้ามาอบรมร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ